สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาหกห้านะครับ โจทย์ให้ A แทนเซตของจำนวนจริง A ทั้งหมดที่ x บวก a หาร x กำลังสามบวก สี่ x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก สี่ เหลือเศษ สิบสี่ ถ้า m เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่ามากที่สุด และ n เป็นสมาชิกในเซต A ที่มีค่าน้อยที่สุด แล้ว m บวก n เท่ากับเท่าใด ในข้อนี้นะครับ เนื่องจากตัวนี้หารแล้วเหลือเศษ สิบสี่ พี่แบงค์นึกถึงทฤษฎีเศษเหลือนะครับ ถ้าเป็น px หารด้วย x ลบ a แล้วเราจะได้ว่าเศษมันมีค่าเท่ากับ pa นะครับ ดังนั้นในที่นี้การที่บอกว่าหารด้วย x บวก a ดังนั้นก็กลายเป็นว่าเอาลบ a ลงไปแทนค่า ก็กลายเป็นลบ a กำลังสามบวกสี่ลบ a กำลังสองลบเจ็ดคูณลบ a บวกสี่เท่ากับสิบสี่นะครับ ดังนั้นตัวนี้ถ้าเราบอกว่าลบ a กำลังสามออกมาก็คือลบ a กำลังสามธรรมดา ตัวนี้คือ สี่ a กำลังสองแล้วก็บวก เจ็ด a บวกสี่เท่ากับสิบสี่กลายเป็น a กำลังสามลบ สี่ a กำลังสองลบ เจ็ด a บวกสิบ ตัวนี้ถ้าจะแยกตัวประกอบเราใช้เรื่องของการหารสังเคราะห์ ในการหารสังเคราะห์ตัวนี้มองเห็นว่า หนึ่ง ลบ สี่ ลบ เจ็ด แล้วก็ สิบ โดยปกติถ้าเรามีการหารสังเคราะห์ตัวนี้ ตามทฤษฎีบอกไว้ว่าถ้ามี a x กำลัง n จนถึง b ตัวเทสที่เราจะเอามาลองหารสังเคราะห์ดู ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวประกอบของ b หารด้วยตัวประกอบของ a ติดบวกลบนะครับ ก็ต้องไปแยกมา แต่ถ้าตัวนี้มันเป็นแค่หนึ่ง เราก็แค่หาตัวประกอบของ สิบ แต่มีกฎพื้นฐานคือถ้าสัมประสิทธิ์ทุกตัวบวกกันได้หนึ่ง เอ่อ บวกกันได้ศูนย์ แปลว่าใช้หนึ่งได้แน่ๆ สองคือถ้าผลบวกสัมประสิทธิ์ดีกรีคู่ สัมประสิทธิ์ดีกรีคู่ เท่ากับผลบวกสัมประสิทธิ์ดีกรีคี่ หมายความว่าถ้าตัวเว้นตัวเอามาบวกกันแล้วมันเท่ากัน แปลว่าจะใช้ลบหนึ่งได้แน่ๆ อย่างในที่นี้ครับ พี่แบงค์มองเห็นว่าถ้าเอาหนึ่งกับลบเจ็ดมันได้ลบหก ลบสี่กับสิบมันได้หกเนี่ย มันใช้ลบหนึ่งไม่ได้ชัวร์ สามคือถ้า สัมประสิทธิ์ทุกตัว เป็นบวก จะใช้ตัวลบในการเทสเท่านั้นนะครับ จะใช้ตัวลบ ในการเทส เพราะว่าก็ตัดให้เราได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวบวกลบเนี่ย เราก็เช็คแค่ตัวลบอย่างเดียว ในข้อนี้ถ้าพี่แบงค์มองเห็นว่าหนึ่งลบสี่ลบเจ็ด สิบเนี่ย มันบวกกันแล้วกลายเป็นศูนย์พอดี ดังนั้นตัวนี้พี่แบงค์เลยรู้ว่ามันใช้หนึ่งได้แน่ๆ ดังนั้นตัวนี้คูณลงแล้วก็กลายเป็นหนึ่งวางเยื้องอย่างนี้ ก็กลายเป็นลบสามกลายเป็นลบสิบ สองบรรทัดนี้จับบวกกันนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์ ดังนั้นเราเลยแยกตัวประกอบออกมาคือ x ลบหนึ่ง x กำลังสองลบ สาม x แล้วลบสิบ ตัวนี้แยกตัวประกอบถัดมาคือ x ลบห้า x บวกสอง เพราะฉะนั้นเราเลยรู้ว่า x มีค่าเท่ากับลบสอง หนึ่ง แล้วก็ห้าแน่ๆ ดังนั้นตอนนี้ a ที่ เออขอโทษครับ จริงๆเมื่อกี้ตัวนี้คือ a เนาะเพียงเขียนผิด ต้องเป็น a หมดเลยนะครับ โอเค ขอเขียนอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันตรงกัน ปกติเราชอบใช้ x เนาะ ตัวนี้คือ a ลบหนึ่งคูณกับ a กำลังสองลบ สาม a ลบสิบแล้วเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบตัวนี้มาก็คือ a ลบสามเอ่อ a ลบห้า แล้วก็ a บวกสาม ดังนั้นตัวนี้ออกมา a ก็เลยกลายเป็นลบสาม ขอโทษครับ บวกสอง ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบสอง หนึ่ง แล้วก็ห้า เพราะฉะนั้น a ใหญ่ก็เลยคือเซตของลบสอง หนึ่ง แล้วก็ห้า โจทย์บอกว่า m เป็นสมาชิกที่มีค่ามากที่สุด แปลว่า m ก็เลยเท่ากับห้า n เป็นสมาชิกที่มีค่าน้อยที่สุด ดังนั้น n ก็เลยเท่ากับลบสอง โจทย์ถามหา m บวก n ก็เลยกลายเป็นห้าบวกด้วยลบสอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงออกมาว่าได้สามนะครับ ก็จริงๆข้อนี้เป็นเรื่องของทฤษฎีเศษเหลือ มีเรียนทั้งตอนม.ต้น มีเรียนทั้งตอนม.ปลาย แล้วก็เรื่องของการหารสังเคราะห์แยกตัวประกอบ นะครับ โอเค ตอบข้อสี่ครับผม